แมวขนฟู ยาว ขาว ดำ มีให้ดูเยอะแล้วใช่ไหมล่ะ งั้นวันนี้เรามาทำความรู้จักกับน้องแมวขนหยิกยุกยิกน่ารักกันดีกว่า กับ ห้า เรื่องรู้หรือไม่ของลาเปิร์ม หนึ่ง ลักษณะของลาเปิร์ม ลาเปิร์มเป็นแมวสายพันธุ์ที่เรียกว่าเร็กซ์ ซึ่งเป็นคำที่ใช้เรียกแมวที่เกิดมามีขนหยิกนั่นเอง โดยเกิดจากการกลายพันธุ์ตามธรรมชาติ ขนของแมวพันธุ์นี้อาจมีขนหยิก ขนตรง หรืออาจไม่มีขนเลยก็ได้ ลาเปิร์มบางตัวเนี่ยเกิดมาไม่มีขนเลย ในขณะที่ลูกแมวบางตัวก็เกิดมาพร้อมขนหยิกเล็กๆ หรือขนตรง เมื่ออายุได้ประมาณ สอง สัปดาห์ ขนส่วนหัวก็จะเริ่มร่วง และจะหัวล้านอยู่แบบนั้นสักพักหนึ่ง ก่อนที่ขนจะกลับมาขึ้นเหมือนเดิมตามธรรมชาติของมัน โดยขนของน้องเนี่ยอาจเป็นขนนุ่มๆ หรือขนแบบหนาก็ได้ แต่ขนของแมวสายพันธุ์นี้จะมีความเด้งเป็นลอนยุ่งเหยิง แต่ว่าลาเปิร์มเองก็เป็นแมวที่ผลัดขนน้อย ทำให้เป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับคนที่ไม่ได้แพ้ขนแมวรุนแรงมาก โดยลาเปิร์มนั้นมีน้ำหนักประมาณ สามถึงหก กิโลกรัม ซึ่งแมวตัวผู้เนี่ยมีขนาดใหญ่กว่าแมวตัวเมีย สอง นิสัยของลาเปิร์ม ลาเปิร์มเนี่ยเป็นแมวที่สามารถช่วยล่าหนูได้ เป็นสัตว์เลี้ยงที่ขี้อ้อน ชอบแสดงความรักกับเจ้าของ แมวพันธุ์นี้เนี่ยจะร้องเมื่อน้องต้องการให้เจ้าของสนใจ นอกจากนี้ยังเป็นแมวที่ฉลาดและขี้เล่น ดังนั้นคุณจึงต้องเลี้ยงน้องในห้องที่มีพื้นที่กว้าง และต้องจัดหาเวลาเล่นกับน้องแมวเป็นประจำทุกวัน นอกจากนี้น้องยังเป็นแมวที่ชอบปีนป่าย ซึ่งคอนโดแมวสูงๆเนี่ยเป็นตัวเลือกที่น้องแมวชอบมาก ด้วยความซนที่เหมือนน้องแมวบ้านทั่วไป คุณควรเก็บของที่เปราะบางและแตกได้ง่าย เช่น แจกันดอกไม้ แก้วน้ำ ไว้ในที่ปลอดภัย เมื่อน้องแมวจะกระโดดหรือวิ่งเล่นไปทั่วห้อง จะได้ไม่เกิดอันตรายทั้งกับคนและแมวด้วย สาม การดูแลลาเปิร์ม ลาเปิร์มนั้นไม่ค่อยมีความเสี่ยงต่อการเป็นโรคมากสักเท่าไหร่ สิ่งที่ควรระวังก็คือ เรื่องอาหารการกินที่ดีต่อสุขภาพ และสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัย จึงเหมาะสำหรับเลี้ยงภายในบ้าน นอกจากนี้เป็นที่รู้กันว่าน้องเป็นสายพันธุ์ที่มีขนหยิกเป็นพิเศษ ดังนั้นคุณควรหวีขนให้น้องเป็นประจำทุกวัน โดยควรเน้นหวีในจุดที่น้องแมวไม่สามารถเลียถึงได้ เช่น ใต้รักแร้ ใต้คอนั่นเอง สี่ ราคาของลาเปิร์ม ใครที่อยากได้แมวลาเปิร์มไปเลี้ยงเนี่ย แนะนำให้ซื้อตอนที่น้องโตเต็มที่แล้วนะ เพราะถ้าซื้อตั้งแต่แรกเกิด คุณอาจจะไม่ได้ลักษณะตามต้องการ เพราะขนของน้องเนี่ยสามารถเปลี่ยนได้ตลอดเวลา โดยราคานั้นเริ่มต้นตั้งแต่ประมาณ เจ็ดพัน ถึง เจ็ดหมื่น บาทเลยทีเดียว ขึ้นอยู่กับลักษณะที่สวยงามของน้องนั่นเอง ห้า ความเป็นมาของลาเปิร์ม ลาเปิร์มตัวแรกเนี่ยเป็นแมวที่เกิดจากแมวในฟาร์ม ซึ่งมีเจ้าของชื่อลินดาและริชาร์ดโคล ทั้งนี้มีลูกแมวตัวหนึ่งในคอกที่โดดเด่นจากลูกแมวตัวอื่นๆ เพราะมันเป็นแมวที่เกือบไร้ขนตลอดช่วงหลายอาทิตย์แรก ขนของลูกแมวมีลักษณะนิ่มและหยิก ทำให้ได้ชื่อว่าเคอรี่ และมันก็เป็นนักจับหนูที่ยอดเยี่ยม และยังชอบแสดงความรักและอดทนต่อมนุษย์ ยังไงก็ตามทั้งลินดาและริชาร์ดไม่ได้สงสัยว่าอะไรทำให้ลูกแมวตัวนี้มีความไม่เหมือนกับแมวตัวอื่นๆ และปล่อยให้มันผสมพันธุ์อย่างอิสระ หลังจากผ่านไปหลายปี ครอบครัวโคลก็เริ่มสนใจและพยายามจัดประเภทแมวที่มียีนขนหยิก ออกจากประชากรแมวทั้งหมดในฟาร์ม และแมวพันธุ์ลาเปิร์มก็ได้รับการแต่งตั้งเป็นสายพันธุ์โดย International Cat Association หรือ ที ไอ ซี เอ ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า นอกจากนี้มันยังได้รับการแต่งตั้งโดย Governing Council of the Cat Fancy หรือ จี ซี ซี เอฟ และ Cat Fancier Association หรือ ซี Fa ในช่วงแรกที่ลูกแมวเกิดมันมีขนน้อย และมีขนหยิกงอกออกมาเบาบางในช่วงหลายอาทิตย์ แต่เมื่อมีการปรับปรุงสายพันธุ์ ลูกแมวหลายตัวก็เกิดมาพร้อมกับขนหยักศกตั้งแต่เกิด ซึ่งการที่น้องมีขนร่วงมากในขณะที่อายุน้อยนั้น เป็นเรื่องธรรมดาสำหรับลูกแมวสายพันธุ์นี้นั่นเอง